ครับปรับเฉียงออกมานี่
เท่าไหร่นี่
หมื่นหก
หนึ่งหมื่นหกพัน
อันนั้นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันนะครับ ขนาดนี้หมื่นหกหมื่นหกพันนะครับแล้วแล้วขนาดนี้จะ <laughs> ขนาดนี้จะขนาดไหนครับนี่ โอ้โห เอาจักกี่แรงมาใส่นะ มันใหญ่จริงๆเนี่ยพี่น้องมันมันคัก มันคักคักอีหลี เพื่ออ่ะ ไม่ ดูตัวเอานี่ ข้างหน้าสี่ข้างหลังก็สี่นะครับ นี่ครับกงจักนี่ โอ้แน่นแน่นแน่นหมุนไม่ได้ นี่โคตรใหญ่ ต้องใส่ฟอร์ดมั้งแบบนี้ อ่ะ เราก็ได้ ไอแนวนี้ ไปนะครับ นี่นะครับร้านเขา ชูศิลป์การช่างนะครับ ลำนาลาย มีผานทุกชนิด อ่าโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ